สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง อะไรนะจุ๋ย Channel เหรอ <laughs> จุ๋ยซี่ Channel นะครับผมพามาเบิ่งครับงานฟาร์ม ไก่ไข่ อิสราเอลนะครับผมเป็นได้เก็บไข่รอบแรง
งานสบายแบบนี้อยู่ได้เป็นสิบปี
นี่งานสบายกว่านี้อยู่ได้เป็นสิบปีว่าท่าน
ปีก็อยู่ได้
โอ้เก็บ
ไม่เห็นว่าเป็นเนี่ยพวกนี้นะตลอดแล้วเราแจ๊กแจ๊กแจ๊กพวกนี้พวกนี้นะ
เก็บไข่
เปลี่ยนเห็นว่าเปลี่ยน อันขอฝากคุณเองมาฟาร์มไก่ด้วยยากครับผมยากครับนอนเขาก็ตื่นครับผมมาเก็บไข่นอนเขาก็เตือน
ยากครับ นอน
มาเก็บไข่ นอนเขาก็เตือน
ลำบาก เออเอาเอาเอาเต้นเข้าไปเอาเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งอุ้ย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับที่อิสราเอลนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศแล้วนะครับผม ถ้าเข้าหน้าห้อนจัดนี่ สองทุ่มกันยังแก่งอยู่นะครับผม
เล่เทื่อเดียวเนาะข้างล่างกินเล่เนาะ อัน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 เปลือกเล่ทั้งทั้งเหงือกไปอีกแล้วแม่
อืมต้องจุ๋ยต้องจุ๋ยสี่ตัว ต้องจุ๋ยสี่ตัว
พี่ยังไหนดูหน่อยทุกคนพี่ โอ้กินยังไงยากเลยทุกคนนี่แต่ว่าข่อยมียาอยู่ ยาแก้แก้แก้อักเสบจะม้วนที่มียาที่จะเอาให้มูตลอด ฮะ
ไม่ผมบันทึกวิดีโอเลย
ถ้าถ้าใครถ้าใคร คิดว่าจะมาอิสราเอลนะครับ
ไม่ไม่ครับพี่
เตรียมตัวเตรียมใจ
ถ้าถ้าถ้าใครคิดว่าจะมาทำงานที่อิสราเอลนะครับเวลาไปสัมภาษณ์ที่กรมแรงงานนะครับให้บอกว่าผมถนัดเรื่องการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงผึ้งเลี้ยงเลี้ยงไก่นะเลี้ยงวัวนะครับที่นี่นะครับ ถ้าสัมภาษณ์แบบนี้จะตกงานฟาร์มนะครับไม่ไม่ตกงานไร่งานสวนนะครับ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
แนะนำเรื่องจริงนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านถ้าได้ยินเสียงนี้ก็ให้เวลาสัมภาษณ์ให้
ให้จุ๋ยเลยครับจุ๋ย
ใน ใช่ใช่ ประมาณนี้นะครับถ้าบอกว่าผมทำได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้ว นายจ้างเขาให้ไปไปฉีดยงฉีดยาบางทีเราอาจจะแพ้ได้นะครับ ให้บอกว่าเรา ถ้าถ้า ถ้าเจ้าหน้าที่เขาสัมภาษณ์ว่าเราทำทำอะไรได้บ้าง ให้ให้ให้เน้นที่ว่าเราเราเราเลี้ยงสัตว์นะครับ เราถนัดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรก็ว่าไปเราเคยทำ เราอย่าบอกว่าเราทำไร่ได้ถ้างั้นเราจะตกงานไร่นะครับ จะบอกว่ามาทำไร่ที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าจะมาต้องคิดให้ดีนะครับ
ทำไร
ใช่อย่างอย่างตัวอย่างนะครับ มาอยู่ฟาร์มไก่นะครับ สบายมากครับ อยู่สิบปีเลยสิบปีก็อยู่ได้ครับ
โอเค โอเค แค่นี้ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ